ช้าก่อนน้องๆก่อนที่จะไปดูคลิปพี่มีร้านขายรหัสเกม ROV มาแนะนำเพจแอดมินต้น TP7 เพจมีผู้ติดตามถึง หนึ่งแสนเจ็ดหมื่น คนรับซื้อและขายรหัสเกม ROV ปลอดภัยไม่โกงใครที่กำลังหา ไอ ดี คุ้มๆพร้อมเล่น rune ครบ rank คอน skin แล้วสวยๆราคา ไอ ดี เริ่มต้นเพียงสามสิบบาทแนะนำเพจนี้เลยนะครับผมนะเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปนะครับผม สวัสดีท่านผู้ชมทุกคนทุกท่านนะครับผมในวันนี้ก็อยู่กับผม SeeKerTV อีกแล้วนะครับผมในวันนี้ก็อยู่เกม ROV นั่นเองนะครับผมแล้วก็ห่างหายกันไปสักนานเลยนะครับผมเดี๋ยวโอเคเดี๋ยววันนี้ผมกลับมาแล้วนะฮะวันนี้ผมจะเอาตัวโอเมนนะครับผมเนี่ยเป็นแบบเขาเรียกอะไรผมก็เรียกแบบประมาณแบบเป็นโปรนั่นแหละนะครับผมนะคือแบบโปร ulti นะที่จับนานมากๆเลยนะฮะก็คือเอ้าเชี่ยหลุดเลย โอเคหลังจากที่เมื่อกี้มันหลุดเกมนะครับผมแล้วไม่ปกตินะถ้าเราเล่นอะไรแปลกๆนะแบบว่าทำแบบตัวเกมมันแบบอะไรเงี้ยเออโปรอะไรแบบเงี้ยมันก็แปลกๆตัวเกมมันจับได้ก็หลุดเกมนี้แหละนะครับผมเนาะโอเคนะครับเดี๋ยวผมจะทำให้ดูนะฮะอันนี้คือผมให้ดูกับอ่าบอทก่อนนะผมจะเอาไปแกล้งอ่าน้องผมนั่นเองนะครับผมนะฮะรุ่นน้องผมนะเดี๋ยวเราดูดีกว่ามันจะรู้สึกไงโอเคฮะเดี๋ยวซึ่งมันเป็นยังไงนะผมจะจับให้ดูก่อนนะว่ามันนานแค่ไหนนะครับผมนะฮะซึ่งมันนานมากๆแหละนะฮะแต่ก็ให้ดูคร่าวๆเฉยๆเนี่ยผมจับปุ๊บเห็นปะ มันก็จะติดอยู่อย่างเงี้ยชั่วโมงหนึ่งนะครับผมอันนี้ชั่วโมงจริงๆนะครับเห็นปะซึ่งโซ่ก็อยู่ปกตินะครับผมแต่วงอติหายแล้วโซ่เฮียโซ่เจ้ากรรมนายเวรยังอยู่ได้น้องเฮีย โอ้ออกไปได้ออกไปได้เฮียออกมาดีออกมาดีนะก็ประมาณนี้นะครับผมนะแล้วก็ทำอะไรไม่ได้เลยนะครับผมนะคือแบบว่ามันต้องอยู่แบบในนี้นะครับผมนะถ้าตายอ่ะเดี๋ยวลองดูผมก็ยังไม่เคยลองถ้ามันตาย อุ้ย ตกใจก็นึกว่ามีโซ่ล่ามอยู่เมื่อกี้เฮีย โอเคนะครับเดี๋ยวเราไปลองดูดีกว่านะครับผมว่ารุ่นน้องผมจะรู้สึกไงนะครับผมนะเฮีย และอันนี้คือแบบว่ากดล้างไม่ได้เหมือนเตียวเซียนเลยนะผมบอกไว้ให้อันนี้แบบ ล้างผมไม่แน่ใจว่าล้างได้ป่ะนะเออเดี๋ยวเราต้องไปดูนะครับผมนะฮะ โอเคก็มากันแล้วนะครับผมนะกดเริ่มเลยละกันคือเสียดายมากนะครับคือแบบว่ามันมันมันคุยไม่ได้จริงๆมันก็คุยได้แหละนะครับผมแต่ว่าผมอยากจะเห็น reaction เสียงมากกว่าคือแบบ ไอ้เหี้ยคือมันมันมันพูดไม่ได้เอาง่ายๆนะครับผมนะคือมันเสียงทางบ้านน้องเขาดังมากนะครับผมนะก็คือแบบเดี๋ยวกลัวมันจะมาในคลิปแล้วมันจะรำคาญแทนนะครับผมนะแต่ผมก็อยากได้ยินเสียงไอ้เหี้ยแบบมันจะตกใจขนาดไหนกันเชียวนะเดี๋ยวเรามาดูดีกว่าว่ามันจะพิมพ์หรือเปล่านะครับผมเนาะโอเคโอเมนอยู่นี่ โอเค เอาอะไรไปดีครับผมเนี่ยเอา เอาอะไรไปดีไปเอาหัวร้อนไปลักกันนะครับผมนะฮะเอาแบบกดหัวร้อนแล้วตีป้อมครับผมนะใช่อ่ะผมมี skin อย่างเท่เอานี่ทดลองใช้เหรอเฮ้ย มีโอนี่ก็เท่นะโอเมนผมว่าเชี่ยโคตรเท่เลย skin นี้ เชี่ยมันเอาวอลคอร์ดมาว่ะทุกคนเชี่ย น้องคนนี้จะไม่ผิดคือผมก็เอามันมาแบบหนึ่งหนึ่งแบบแปลกๆบ่อยอยู่นะมันน่าจะมันน่าจะรู้สึกทะแม่งทะแม่งแล้วผมว่านะมันเลยเอาตัววอลคอร์ดมาเอามากันตายแน่เลยวะเชี่ยเอ้ยไม่เป็นไร โอ้ตุ้ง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 เฮียเดี๋ยวอันดับแรกแล้วผมจะฟาร์มให้เลเวลสี่ก่อนแล้วกันนะครับผมนะฮะโอเค up skill สองก่อนผมจะได้แบบเดินหน้าฟันแม่งเลย แย่ละแย่นั่นไงกูว่าละ <laughs> กูว่าละมันต้องแบบรู้สึกตัวแน่เพราะว่าผมก็เอามันมาหนึ่งหนึ่งบ่อยบ่อยอยู่เหมือนกันนะ เฮ้ยอะไร อะไรอะไรอะไรฟันฟันก็ลืมกดหัวร้อนอืมอืมอืมไปไหน อะไรฟันฟัน ฟัน ไปหน่อยฟันฟันโคตรเหี้ยเลย ไปหน่อยฟันฟันว่ามันจะเอาไปเลือดใน อันดับแรกครับผมจะฟาร์มเลเวลสี่ก่อนแล้วกันคือโอเมนอ่ะหนึ่งหนึ่งเงี้ยก็ไหวนะต้นเกมอ่ะ เจ็ดเจ็ดเจ็ด โอเคฮะผมเลเวลสี่แล้วทุกคนเดี๋ยวผมจะไปล็อกในบ้านเลย อะไรไอ้เหี้ย ว้าว โอ้แล้วผมก็ตีบ้านโชว์ไงโอ้ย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 เอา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 ไม่ออกไม่ออก เดินไม่ออกไอ้น้อง เฮ้ยเฮ้ยมันโมโหโมโห ไอ้ยมันงงไอ้กดอติเอ้ยมันไปไหนสักที เออกูจะตายกูจะตาย ไอ้ยมัน มันมันยังงงอยู่เนี่ย เอ้ยโอ้โอ้ไม่ออกสักทีไม่ออกสักทีเอ้ยมันไม่พิมพ์เลยเลยเหรอเชี่ย เป็นผมผมพิมพ์ด่าแล้วเนี่ยเฮ้ยพิมพ์แล้วพิมพ์แล้วมันพิมพ์แล้ว จุดจุดจุด ขังไปหนึ่งชั่วโมงไอ้น้อง โอ้โห โอเคเราจะใช้จังหวะนี้นะครับผมในการฟาร์ม creep ให้เกิดเลยครับผม ไอ้กูนี่โคตรเหี้ยเลย โอเคแล้วเราก็จะฆ่ามันนะซึ่งถ้ามันตายก็จะหลุดนะเออเหมือนเหมือนที่เราลองไปเมื่อกี้ จะจะให้เดินไง ไอ้อยู่อย่างนั้นไปชั่วโมงหนึ่งไงน้อง อยู่อย่างนั้นไปชั่วโมงหนึ่ง ทำใจไปโอเคเดี๋ยวเราลองฆ่าดูนะเดี๋ยวไม่สนุก โอ้ยเฮียเดี๋ยวไปอยู่ในป้อมดิเฮียลำบากแล้วกูเฮียไม่น่าฆ่ามันในป้อมไอ้ในป้อมเลย เอ้ยไม่ได้จับมันในป้อมเลย เฮียแล้วไง โอเคผมจะทำการฟาร์ม creep ให้เกิดนะครับผมนะทุกคน <laughs> มันไปไหนไม่ได้เลยก็เฮียเลยเฮ้ย เฮ้ย damage มันโดนผมแล้วเมื่อกี้เห็นปะมันปามือใส่ผมแล้วก็ damage มันโดนผมด้วยเว้ย เชี่ยแต่ตัวมันยังอยู่ที่เดิมนะ เดี๋ยวดูนะเดี๋ยวดูนะ เอ้ยเอ้ยนางสารนางสารจับมาเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเชี่ย โคตรเหี้ยเลยกู โคตรเหี้ยเลย ไอ้คนเด็กเหี้ยกู โอ้โห โอเคเดี๋ยวผมจะลองฆ่ามันนะทำไมเลือดกูไม่เพิ่มเลยวะ เออ แป๊บนึงนะทุกคนผมกลับไปฮิวเลือดก่อนแล้วกัน ไอ้เลือดมันไม่เพิ่มเลย โดนอะไรวะ ไอ้โคตรน่าสงสารเลยที่จะทำไงวะทุกคนโอ้ย <laughs> ลองแบบทรมาน โอเคเดี๋ยวเขาเดี๋ยวผมจะไปปลดปล่อยมันดีกว่าแล้วก็ไปจับมันแบบทรมานต่ออะโคตรเหี้ยเลย อืมอืม โอเค อีกนานไหมเนี่ยอีกนานโอเคคิดว่าผมไหวไหม ต่อขาบ้านเลยเฮ้ยไม่เป็นเตี๋ยโอเคเอ้ยมันยอมตายมันจะได้รู้ว่า มันยอมตายทุกคนที่มันฉลาด ดูดิว่ามันโซ่จะตามมันจะตามติดอีกไหม ไม่ได้เก่ง <laughs> ไอ้เชี่ยมันหัวร้อน หนึ่งไปโซล่ำอ๋อแล้วก็หลุดหลุดปะหลุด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  โอ้แย่ละมันมันเตรียมแก้แค้นผมแน่เลยทุกคน ขอให้มาแล้วไงไอ้เหี้ยมันขี่ม้ามาแล้วเนี่ยกูจับแล้วกูก็หนีมันจะหนียังไงวะผมถามจริงเลยคือแบบถ้าเจอโอเมนอย่างเงี้ยทุกคนมันมีตัวอะไรแก้ทางโอเมนอย่างงี้ได้บ้างวะ ใช่ไหม โดนจับอยู่ดี <laughs> โชว์โลยน้องโลพี่โลตันเอาไม่ตันนี่หว่า <laughs> พี่พิมพ์ผมพิมพ์กัน จอก <laughs> ไอ้ยังกูก็เด็กเกรียนเลยมั้งไง เฮ้ยมันอยู่อย่างงี้ไม่ได้ฟาร์มคิวปะเนี่ย ฆ่ามันดีกว่าทุกคน ฆ่ามันฆ่ามัน มันได้มันได้ฟาร์มคลิปไม่ได้ไม่ได้ โคตรเกรียนเลยกู เอาอะไรดีวะโอเมนทุกคน เอ่อจริงออกแค่นี้ก็ได้แล้วนะ damage อะแค่นี้พอนะนอกนั้นก็แทงเลยเล่นโปรเหรอ <laughs> เปล่าไอ้น้อง แค่นี้แหละโอ้โหโอ้โห นี่ไม่ได้โปรมันเป็นเทคนิคโอเมนขั้นขั้นสูงไอ้น้อง เฮ้ย อะไรอะ อะไรอะเนี่ยอ๋อจริงแล้วน้อง <laughs> ไอ้สงสารวะมันมีตัวแล้วแก้ทางมาได้วะผมอยากรู้ว่าโอเมนถ้าเจอโอเมนอย่างเงี้ย อืมกูตีกูตีสดกูตีสด ถ้าถ้าผมตายยังไงมันก็ไม่หลุดนะ อะไร โอ้ยหิวมันเอ็กซ์คิวไอ้เชี่ย มันก็เติมเลือดไม่ได้อยู่ดี ไอ้โคตรเหี้ยเลยเอาผมตามก็ออกไม่ได้นะอย่างที่เห็นเหี้ยโคตรทรมานอะ เอ่อออกอะไรดี อืม ออก damage อะไรก็แล้วกันนะผมว่านะ แบบคิดเลยเพื่ออะไรร้อนที่มันร้อนใหญ่เลยทุกคน โอเคเดี๋ยวผมจะจับมันมาไว้ผมจะล่อมันมาไว้แถวแถวนี้ก็แล้วกันนะเพื่อที่ผมจะทรมานมันไอ้เคียมึงไม่ต้องเล่นนะบอกเลยเกมเนี้ย เฮียผมจะขังมันนะชั่วโมงกว่าเดี๋ยวดูนะแล้วผมก็จะออกเกมหนีด้วย <laughs> ไอ้โคตรเฮียเลยกู เดี๋ยวล่อเดี๋ยวล่อมาเดี๋ยวล่อมาทางนี้ แล้วผมก็จะออกเกมหนีไงไอ้เหี้ยปล่อยมันอยู่ในเกมอะ <laughs> เฮ้ย cooldown ผมสามสิบวิเชี่ยเฮ้ย cooldown ulti โคตรนานเลย คือแบบว่าถ้าเกมมันยังไม่จบยังไงมันก็ออกเกมไม่ได้ใช่ปะเกมเนี้ยเฮ้ยมันโคตรเที่ยเลยนะขังแล้วก็แบบทรมานหนึ่งชั่วโมงเงี้ย เฮ้ยมันตีคลิปสัตว์ปล่อยมันปล่อยมัน โอ้ยโอ้ยมีมันตีบ้านเลยแค้นเหรอเฮีย เคลียร์คลิปผมเคลียร์คลิปผมเคลียร์คลิป ออกมาออกมาตายนะเอาเอาไอ้เหี้ยนี่ YOLO YOLO ออกมา วันนี้มาเอาเลือดมาเอาเลือด YOLO กลัว ไอ้มันกลัวทุกคน มาเอาเลือดมาเอาเลือดเดี๋ยวผมเดี๋ยวผมต้อนผมต้อนฝั่งนี้มันจะมันจะไปเอาเลือด ไปฝั่งนู้น ไปฝั่งนู้นดิ ผมไปฝั่งนู้นดิเออไปเอาเออไปเอาเลือดไปเอาเลือดเออเออเออ มันล็อกปุ๊บแล้วก็ดีไง โอ้โห แล้วก็ เรียบร้อยโอเคทุกคนเอาว่าสำหรับคลิปนี้นะก็ต้องขอลาไปก่อนกันละกันนะครับผมเนี่ยผมจะออกเกมละไอ้เหี้ย <laughs> แล้วก็ดู โอ้ยโอ้ยโอ้ยแล้วก็ดูอันนี้ไหมเขาเรียกว่าแบบทำแบบไหมแล้วก็ยาวๆไปเลย <laughs> โอเคผมจะทรมานมันอย่างเงี้ยทั้งวัน มึงไม่ต้องเล่นบอกเลยแค่นี้แหละจนกว่ามึงจะออกเกมอ่ะ เฮ้ยมันโดน damage แล้วเนี่ยไปไกลมันเลยเดี๋ยวมันตอดมันจะตาย ไปเอาเลือดดิเพื่อน <laughs> ขังเงี้ยทั้งวันอะ นี่มันยังถึงอยู่เหรอ <laughs> ไอ้มันท้อ ออกเกมละ ลาก่อน <laughs> กูเพิ่งเจอคนติดอยู่ในเกมจริงๆคราวนี้แหละเฮียหนีเหรอ อยู่ อยู่ไป นะ ไอ้เหี้ยกูโคตรเกลียดเลยแม่งไม่ได้เก่งไอ้เหี้ยมันร้อนมันร้อนจัดเลยทุกคน โอเค เดี๋ยวผมผมผมยืนนิ่งแกล้งแกล้งว่าผมออก เอ้ยต้องไม่ให้มันเห็นดิ มันอยู่อย่างนี้มันเคลียร์คลิปเรื่อยๆนะมันเคลียร์คลิปเรื่อยๆแล้วมันก็ ให้คลิปตีบ้านผมชนะนี่ โอเคผมรอเคลียร์คลิปดีกว่า คลิปนี้อาจจะนานหน่อยทุกคน ผมจะแกล้งมัน เฮ้ยไอ้เหี้ยสนุกจริงแกล้งคนไม่มีทางสู้สนุกจริงๆ อ่าออกตีเร็วต่อเลยละกัน ไอ้เหี้ยโคตรทรมานไอ้แต่มันมัน skill นี้มันเคลียร์ creep เรื่อยๆไอ้สัตว์เลยมันฉลาดมันไอ้ ไอ้มันออกรองเท้ามันเพี้ยในสามคู่มันโยนแล้วเนี่ย อืมอืมอืม
Fuck me, I'm looking in the mirror.
อ่าคลิปต่อไปออกอะไรดี
Never seen clearer.
ออก damage บ้างดีกว่าโอเค
Me and honestly, I'm not really sure I want saving.
เออคลิปตีบ้านนานหน่อยนะทุกคนเออไม่ได้ออกไปไหนแล้วผมไม่ฆ่ามันเลยผมให้
Buying everything, see you in the next life, hope to be a better me. I don't think that my head's on straight. Gotta flip it and grip it and go and get an
<laughs>
What's wrong with me? I just feel
ไอ้คนเด็กเหี้ยเลยกู
chest and it squeezed till I suffocate.
แน่จริงก็เข้ามาดิ <laughs> เข้าไปเดี๋ยวฆ่าไปเดี๋ยวก็ตายอีกโอเคเดี๋ยวลองดิ
Cool that I'm alive. Think I could change my mind, maybe elevate.
เออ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 มึงตีกูไม่เข้าเอาไปเอาเลือด <laughs> ทรมาน นักโทษแหกคุกอืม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 เดี๋ยวมันตายเดี๋ยวมันตายทุกคนออกมาก่อน <laughs> เดี๋ยวมันตาย <laughs>
Yeah, I'm kinda stuck between a rock and a
ไปเคลียร์คลิปเรื่อยๆไปเคลียร์คลิปเรื่อยๆ
or living my pace. You're only young once, yeah, that's all great, but I also want a future where I'm okay.
มาอยู่แค่ทั้งวันอะ
Doing lots of cocaine. Wait, no, it's
อ่อน <laughs> ไอ้มันหัวร้อน
Wait, no.
ร้อนจัดไปเติมเลือดก่อนทุกคน
Well, I just wanna be happy. How to get there? Hmm, glad that you asked me. I think it's different for everyone. Some of us need work, others need fun. Some of us need purpose to overcome.
ไอ้เหี้ยทรมานวะไอ้ผมอยากอยู่อย่างเงี้ยตลอดเลยแหละคือแบบไม่ออกอะ
Trust your gut, it can show you what you want.
<laughs> โอเคเดี๋ยวผมจะตัดคลิปไปตอนที่แบบมันนานๆเลยก็แล้วกันนะครับผมนะ <laughs> มันมันร้อนแล้วทุกคนเล่นยี่ออกเกมนะ <laughs> ผมไม่ยอมจบอ่ะ <laughs> มันมันจะร้อนมันจะออกเกม เฮ้ยมันจะออกเกมมันออกเกมทุกคนมันออกอย่างวะผมไม่แน่ใจนะมันยืนนิ่งเลย ไม่ใช่แล้วคือคือถ้าถ้าเกมเนี้ยมันยังไม่จบมันก็จะโหลดเข้ามาหน้าเดิมใช่ป่ะนะครับผมเนี่ยมันก็จะโหลดเข้ามาแล้วก็จะอยู่ที่เดิมไปเที่ยวผมว่ามันหัวร้อนนะเหี้ยกูจะไม่เล่นอะไรก็ไม่ได้เล่นจะลงอะไรก็ไม่ได้ลงผมว่านะ <laughs> ไม่ใช่อะ เฮ้ยมันออกเกมจริงเนี่ยมันนิ่งเลย เออเดี๋ยวผมจะอยู่เรื่อยๆจนกว่ามันจะเข้ามาอีกรอบกันแล้วกันนะครับผมดูว่ามันจะเข้ามาอีกตอนไหน <laughs> ไอ้เหี้ยมันนิ่งเลย ไอ้เหี้ยเอ้ยโอ้หัวร้อนออกเกมหนีเลยทุกคนโดนจับจนออกเกมหนีเฮ้ยอันนี้เฮ้ยอันนี้บอทเล่นมาเนี่ยอันเนี้ย เออ บอทเล่นปะน่าจะบอทเล่นแล้วถ้าเดินอย่างเงี้ยเดินตรงๆเงี้ย <laughs> โอเคเดี๋ยวผมจะรอจนกว่ามันเข้ามากันแล้วกันนะครับผมนะ <laughs> ไอ้โคตรเหี้ยเลยกู เนี่ยน่าจะบอทเล่นนะครับผมนะอันนี้มันเดินตรงเงี้ยถ้าเป็นถ้ามันเล่นปกติมันเล่นมันมันจะปา skill รัวๆเลยเออ เฮ้ยดูดิดูดิมันไม่ยอมมันไม่ตีเฮ้ยมันไปแล้วน่าจะเป็นบอทเนี่ยน่าจะเป็นบอทหรือปะเหมือนว่ามันจะวิ่งไปตี creep อย่างเดียวเลยบอทอะ ไอ้เหี้ยโอเคเดี๋ยวผมจะรอจนกว่ามันจะเข้ามานะครับผมนะหรือว่ากี่นาทีมันถึงจะเข้ามา เฮ้ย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 มันหยุดเดินมันหยุดเดินมันเข้ามาแน่เลย เฮ้ยยังไม่จบอีกเหรอวะ ไอ้ผ่านมายี่สิบนาทีนะครับผมนะเฮ้ยมันอยู่ๆมันก็หยุดเดินนะคือบอทบอทปกติมันจะเดินเข้าเข้าเดินเรื่อยๆใช่ปะแต่นี่คือแบบว่าหยุดมันหยุดเดินนะครับผมนะแสดงว่ามันเข้ามาแล้วไอ้นี่ไงไอ้เหี้ยมันหัวร้อนบ้างนักเหรอ ไอ้เหี้ยมึงไม่ได้ไปไหนกูบอกเลยสัตว์ไอ้เหี้ยโคตรโคตรเหี้ยเลยกู โอ้โหมันร้อนมันร้อน มันร้อนทุกคนมันร้อนอืมอืมตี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  ทรมาน ฟาดไม่มีงานทำเหรอ ผมว่ามันหัวร้อนจัดเลยเนี่ยมันจะ มันจะทำอะไรมันจะลงแรงเหรอ
I haven't killed in a while,
ไม่บอก ไม่เล่นละ ไม่บอก ขอร้องดิเดี๋ยว ขอร้อง กู ดี ขอร้องกูดิ ขอร้องกูดิเฮ้ยมันใช่คลิปเฮ้ยมันใช่คลิปยิงตาย เฮ้ยเหี้ยเฮ้ยถ้าผมดึงมันมันตายหรือเปล่าเฮ้ยดึงไปเก็บเลือดเอ้ยมันใช่คลิปกูจะลงแรงเฮ้ยมันใช่คลิปยิงตาย เฮ้ยมันฉลาดมันฉลาดเอาเอาแต่ไปตีคลิปเอาเอาโง่ละอันนี้เสียเวลาดิไง ขอร้องกูขอร้องกูดีพูดดีๆพูดดีๆ เดี๋ยวจบให้
Sweet sense of blood.
ไอ้เหี้ยโคตรทรมานเลยพูดดีๆเดี๋ยวจบให้ เฮ้ยเดี๋ยวผมผมอ้อมมาให้มันเอาเลือดก่อน เออมาเอาเลือด ทำไมคุณต้องของเราด้วย เอากูไม่จบนะแค่นั้นแหละอ่ะเอาแล้วแต่นะแล้ว แล้วแต่ นะไอ้มันร้อนจัดเลยเฮียไปนับพี่นับน้องกันแล้วเออขึ้นมึงกูเลยเฮียไปดูดิ
Let there be
อยู่ไปงั้นแหละไอ้อยู่ อยู่ไป ไอ้เหี้ยแม่งกูไอ้กูเด็กเกรียนจัดเลยใช่ไหม รอบหน้ามันจะมาเล่นกับผมยังไม่ได้ทุกคน กูก็เดินกับฟรี ไอ้ไอ้ ไอ้โห ขอร้อง ขอร้องให้ จบ ดี เออขอร้องให้จบดีมันไม่จบนะ
I haven't killed in a while, have I?
ไอ้เหี้ยแม่งกูเด็กเกรียนจัดเลยทุกคน จบให้ผมเถอะเอ้ยเอ้ยเอ้ยแล้วมันไม่กดเออไอ้เชี่ยมันกดยอมแพ้ได้นี่หว่า โอ้ยแย่ละ มึงโดนคนดูด่าแน่มึงอะไอ้เหี้ยผมก็เพิ่งคิดออกเลย ผมก็เพิ่งคิดออกเลยไอ้เหี้ยเดี๋ยวผมพิมพ์ก่อน ยอม แพ้ ลูกผู้ชายมีคำว่ากดยอมแพ้เอ้ยนี่ไงไอ้เหี้ยมันได้ยินกูป่ะเนี่ยโอ้เจ๋ละ ไอ้เหี้ยมึงได้ยินกูเปล่าวะไอ้สัตว์เอ้ยเอ้าเอ้าไอ้เหี้ยคีบไอ้สัตว์เอ้ย เฮ้ยมันได้ยินผมพูดเหรอวะเมื่อกี้ ผมกำลังจะพิมพ์บอกว่ามึงก็ยอมแพ้ไปดิไอ้โง่อย่างเงี้ยกำลังจะด่ามันเลย ไอ้เหี้ยโอเคนะเอาว่าสำหรับคลิปนี้นะก็ต้องขอลาไปก่อนกันละกันนะครับผมนะก็ถือว่าเกียร์มันได้สำเร็จนะครับผมนะไอ้เหี้ยแต่ที่ผมกำลังจะพิมพ์บอกว่ามึงก็ยอมแพ้ดิไอ้โง่กำลังจะด่ามันนะแต่มันก็ ลูกผู้ชายไม่มีคำว่ายอมแพ้เฉยเลยเหี้ยมันเหมือนได้ยิน โอเคนะว่าสำหรับคลิปนี้นะก็ต้องขอลาไปก่อนแล้วกันนะครับผมบาย